โห
แทงอะไรไปบ้างอ่ะ
โอ้โห
แทงไป 5M แทง
โอ้โห
10M
โอ้โห
เต็มตีน
เจ๊โบเยล
เฮีย
พี่จนเลยแบบพี่ไม่มีตัง
นะครับชอนวัฒนสกุลครับสัมภาษณ์จากคนดูทางบ้านครับรู้สึกยังไงบ้างที่ดูไว้แพ้ครับ
มึงไปไกลๆตีนกูดิ
โปโลน้องเรื่องอะไรน้อง
รู้สึกว่ากูเห็น SMD ชนะซิกซิกมากูชอบ SMD ก่อนแข่ง
พี่อยากอะไรพี่ไม่มีตังค์
เป็นไงครับ
ไม่มีต้นทุน
แล้วรถแมวใครเนี่ยของมวยเหรอ
ไม่ใช่ครับของใคร
ของหนูครับ
แจ็คน้องๆน้องๆมือแตกหมดเลยว่ะ
เดี๋ยวขอไปสภาดีกว่าพี่ผมว่าเราไปยื่นเหรียญยุบแก๊งดีกว่าพี่
อ่ะไปดิยุบแก๊งเนี่ยพัก
เราไม่น่าไหวพี่เราไม่น่าไหวพี่ตอนเนี้ยช่วงนี้เราอะไรก็แย่ไปหมดเลยพี่ ช่วงนี้อะไรก็ไม่เข้าข้างโชคยังไม่เข้าข้างเลยพี่ช่วงนี้
เออช่วงนี้รู้สึกแบบไม่ไหวว่ะโปโลไปอะไรโปโลสี่มา
มันดาวแบดจัดอะ
ตังค์ซื้อข้าวหน่อยไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน
โปโลเรียกอะไรน้องล้านหนึ่งน้องไปน้อง
ตัวละสอง
ตังค์ไม่มีซื้อข้าว
1044 อยู่แค่20,000มีแค่นี้
861ขอข้าวกินจานหนึ่งได้ไหมจะตายแล้ว
แถมจะโดนสตีนอีกพี่เอาโอ้ชีวิต
861น้องชายพี่
โปรไปเลยน้องโปร
โปโลงอมแล้วน้อง ไม่เสีย 4M R50 ที่ใฝ่ฝันพี่คงได้แค่ฝันไว้ครับพี่ใช่ไหมพี่พี่เกต
น่าจะได้แค่ R ธรรมดาครับ
น่าได้แค่ R32 พี่ไปซื้อร้านค้าขับดีกว่าวะผมว่า
เล่นคลาสสิกดีกว่า
หมดมูดว่ะคุย
ไปซื้อเลยนะ
โอ้ยเลย
เท่าไหร่
แต่ MD มันเล่นดีนะเล่นโหดจริงนะ
ใช่พี่ผมเปิดมา5หัวพี่
เออแล้วเขาโฟกัสธงแบบโฟกัสธงที่หายเลยอ่ะ
มันฟอร์มดีจัดเลย
เข้าธงคือเก็บอ่ะ
เขาเล่นดีนะแต่ผมเห็นนะเขาเล่นดีนะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีเราไปเล่นดีจริง
แต่เขาบอกว่าดูไว้มันมีไอ้ไม้ไม่มาคนหนึ่งใช่ไหม
อืม
อะไรมาโก้ป่ะป๋าใช่ปะ
แต่แมตช์แรกอ่ะมันไปแบบโดน4หัวเนาะแล้วก็เสียเลย4-5หัว
เปิดมาเขาโดนอ่ะ
แต่แมตช์2มันชนะ timing ไง timing เก็บธง SMD มันดีกว่า ตอนจังหวะที่ดูไว้เก็บหมดอย่างเงี้ย timing ไม่ดีธงไม่เกิดอย่างเงี้ยติด cooldown ธงอีก
รอยยิ้มที่หายไป
โดนล่าเรายิ้มไงเราไปล่าเรายิ้มเขามาเยอะเกินไงพี่โดนล่าเรายิ้มคืนบ้างแต่มันไม่ได้ล่าเรายิ้มเราแบบตีไงมาล่าเรายิ้มแบบเงินไง
ล่าแบบเงินเลยแหละ
ไอเจนเพื่อนเจนเพื่อนไอเจนเพื่อนเจน
สวัสดีดีใจด้วยน้อง
ให้มันมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างก็ได้
เจ๊เพื่อนกูว่าเราน่าจะเป็นตัวแบบอัปปีอะถือว่าเราน่าจะเป็นตัวอัปปีอะเพื่อนถือว่าเราไปเป็นประชาชนเดียวอะ
ได้เพื่อน
เราน่าจะเป็นตัวอัปปีเพื่อน
ไปเดี๋ยวเพื่อนไปเดี๋ยวไปปะล่ะ
เราได้เป็นตัวพวกอัปปีอะเพื่อน เขาทำอะไรเราเขาโดนอะช่วงเนี้ยน่าจะดวงตกอะแต่เราตั้งแต่เราเข้ามาแล้วไม่ให้ดวงตกจัดเลยเพื่อน
รออะไร เออไอ้เฮียเราเออว่ะเฮียเราแม่งเออ
เราเหมือนพวกกาลากินีอะเพื่อนเอาจริงปะ
เฮียเราออกดีกว่าเพื่อนว่า
เอาจริงเขาเผื่อเขาจะสูงขึ้นไง
เออ เอาไหมล่ะเอาไป นี่จริงนะเพื่อน
เออ เฮ้ย
เราแม่งซวยจัดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแก๊งเราโดนเท่าไหร่วะ 47M อะ
เออ40 ล้านนะ
47แล้วก็พี่เกตอีกอะพี่เกตอีก 5M ไดเอ็กอะ
เออโห โปรไอโปร 5M โปร 5M คนเดียวอะเสีย
เออ
น้องมันเดินมาบอกกูอยู่งอมเลยดูดิทรงมัน
ทรงเหมือนเนี่ยเหมือนพวกแบบ หมดตัวหมดตัว
<laughs> คุยทรงผอมเลยอะกูเห็นอะ
โปโลน้องโปโลโปโลเดี๋ยวพี่พาไปแคมป์น้องไปก่อสร้างกับพี่ดีกว่าวะ
ไปนางแบบเลยเฮียเดินมานางแบบเลยสูบเฮีย นางเอกเลยนะอีทุเรศ
วันประมูลรถอะก็น่าจะแบบไปยืนเกาะเวทีอะเพื่อนแล้วก็
อืม
นั่งเอามือแบบเอานิ้วชี้ไปแตะรถเบาๆเพื่อน
ไปถ่ายตังค์แก๊งเล็กกันไหมพี่ หาถ่ายตังค์แก๊งเล็กดีกว่าสัก M 2 3 M
อย่าเลยน้อง
แก๊ง
เดี๋ยวพี่
ไอ้เฮียตอนนี้มันยัง
พี่ว่าพี่จะไปพี่ว่าพี่สองคนได้เป็นตัวกาลากินีว่ะน้อง
<laughs>
ดวงมันตกว่ะเข้ามาแล้วดวงดาวเพตกเลยตอนแรกมันก็แทงได้แทงได้ไง
จริง เออ
การพนันก็เป็นอย่างนี้อะพี่ทำใจ
มูดเลย
แล้วเราเสียไง
แย่ว่ะเฮียตังค์ก็ไม่มีด้วย
มูดจริง เฮ้ยกลับไปลูปเดิมเปียก หาตัง
มึงไป เหมือนเราหาตังค์คนละแสนดีกว่าหาตังค์กัน500,000หาเงินพวกแบบ
หาตังกันบ้าน
พี่ผมมีงบให้พี่ล้านหนึ่งพี่ไปนั่งโป๊กเกอร์เอามา5 ล้านให้หน่อยได้ไหม
เลขอะไรเพื่อน
ล้านสุดท้ายของผม
1042
ใครมันจะเล่นไอ้เหี้ยมันเสียทั้งเมืองอะตอนเนี้ยไอ้สัตว์
เออ
เหี้ย
รายลักโดนไปเท่าไหร่ 50M อ่ะ
เท่ากันอะเท่าเราอะ40กว่าๆเลยอะ
50เพื่อน 50M หนักจัดเลย
น้ำตาพี่ไหลข้างเดียวอะตอนเนี้ยพี่ว่ามันเกินไปหน่อยวะ
ไปดาวเทาไหมพี่
เออบอกพี่เกณฑ์ไปทำแก๊งดาวเทา20 คนไหมพี่สองแก๊ง
งอมจริงไอ้เหี้ยควาย
แต่ถ้าบังมีให้กู้กูสู้ไม่ถอยนะตอนเนี้ย กูพร้อมที่จะไปนั่งออฟแบบนั่งแบบโป๊กเกอร์อะแบบ24 ชั่วโมงอะกู้เงินคืนให้แก๊งอะ
เหี้ยเอ้ยเซ็งว่ะไอ้เหี้ยควาย
ถ้าบังให้กู้กูสู้ไม่ถอยนะกูบอกตอนเนี้ย
ควาย
กลับไปนั่งจกไฟเล่นดีกว่าน้องพี่ว่าน่าจะเหมาะกับเราสุดแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาเล่นพนันหรอกไอ้เหี้ยกลับไปนั่งตีตู้ไฟเล่นๆวันๆดีกว่า
มีทางเดียวเพื่อนหาตังค์ซื้อเนี่ยกุญแจไปงัดบ้านอ่ะเผื่อได้บาเรลเพื่อนแต่เอ็ม
ก็จริงนะพี่เอาเงินไปลงทุน
แต่กูแต่วันนั้นกูเข้าไปงานหลังแรกกูได้บาเรลเลยนะ กล่องแรกเลยอะโคตรโชคดีอะ
พี่แบบโชคดีจริงพี่โชคดีมากเลยพี่รู้ปะ
เวอร์ปะอันนั้นเวอร์ปะ
ผมเข้ากันสี่ห้าหลังกว่าจะได้แต่ละดอกโคตรลำบาก
เวอร์ปะอันนี้เวอร์ปะ
เออเนี่ย เว้ยอ่ะ
พี่เวอร์จริงคือเหมือนแบบว่าพี่ล็อกไว้แล้วอ่ะพี่ทำอีกได้ไหม
มันต้องนานๆทำทีไหมน้อง
แล้วผมหากุญแจให้ เข้าบ้านทุกวันทุกวัน
ไอ้เหี้ยกูแบบกูบอกว่าโหเปิดมาเปิดมาสี่หัวอย่างสวยแม่งบอกกูไม่เชียร์ หวยหมดไฟจัดเลยไอ้เหี้ยหวย
<laughs>
เหี้ยจะได้ให้เอ็มมากู้หน้าให้แก๊งพี่เกตเนาะไอ้แก๊งไดมอนเฮดเนาะไอ้เหี้ยแบบได้เศษตังค์เขาก็ยังดีเหี้ยหวย
เออ
หมดบูทไหวเหี้ยหวย
เต็งว่ะควย โลหากุญแจเลยเด็กคีรักคีน้อง
เฮ้ย
พี่จ่ายให้
หารับกัน
หาบ้านก่อนควย
สภาพเหี้ย วันนี้แม่งเป็นวันที่ดาวแบดจัดเลยวะน้องใช่ปะ
เออเฮียแบดเดย์เพื่อนนี่ ถึงจัดควยหมดหมดจริงเฮีย อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยอะไรสัส
นึกว่าช็อตกันหมดเลยเป็นไรเพื่อน
เสียตังค์เฮ้ยเฮียรอเฮีย
กูมึงกี่ล้าน
รวมๆก็ 5M อ่ะ
กูสองล้าน
ไอเจดิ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 
กูสองล้าน
ควย
เฮ้ยไอลามไอผมต้องส่งเท่าไหร่วะถามไอจรุงจิตอยู่ไหนวะ
หมูจัดเลยเฮีย
คุณจรุงจิตครับคุณจรุงจิต คุณจรุงจิตอยู่ไหนครับ
มึงไม่เห็นตัวอย่างเหรอมันไปยุ่ง
แจ็คแจ็ค
ไอ้นั่นเออ
กับพวกมัน
พี่ขายหมูไปแล้วจ้ะ
ทวิตโอซีน่ะเอ้ยตัวซี
<laughs>
เรียบร้อยเลย
ขายขายหมูไป9M
โอ้โหพี่เกตพี่มันอะไรขนาดนั้นพี่ชายบางถ้าบางมีให้กู้เราสู้ไม่ถอยพี่
ก็สู้ไม่ถอย
ใช่พี่เราต้องไปกู้เอานะพี่เอาจริงอะ
มีอยู่แต่พี่ก็เก็บเงินแบบว่าติดตัวไว้เพื่อที่จะไปปั้นต่อไง
อ๋อโอเคพี่แล้วก็ถ้าไปงัดบ้านก็ถ้าเสียก็800 800,000อีกครับพี่งอมอีกเอาเกลืออีก
พี่เกตคุยเรื่องของไอ้กาเบี้ยวหน่อยดิพี่
เออขอนัดคุยการเบี้ยวด่วนเลยพี่
ด้วย
ขอคุยนัดคุยเรื่องการเบี้ยวด่วนเลย